Mari-P Channel
เล่ห์ตะวันตอนที่ยี่สิบห้า ฉันเนี่ยนะฆ่าคน ด้านตะวันฉาย ตำรวจนะจับไอ้ตะวันแน่ ไอ้ตะวันมีเรื่องกับเด็กนั่นก่อนจะมาถึงที่นี่ศัตรูมันจัดฉากมามันวางแผนมาทุกอย่างเพื่อตอนนี้ ถ้ามันเจอไอ้กัญชานั่นด้วยเกาะเนี้ยโดนยึดเข้ารัฐแน่นอน ดีที่น้องมันฉลาดเผาทิ้งหมดแล้วแต่แค่นี้ก็เท่ากับเปิดศึกกับพวกเจ้าของยานั่นแล้ว พี่ชายผมพูดขึ้นมากลางห้องโถงใหญ่ที่ญาติๆของเรานั้นอยู่กันครบไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวของพิงด้วย หนูเอง พ่อหนูเองค่ะ หาเรื่องมาให้พี่ตะวันต้องซวย หนูเข้ามาพี่ตะวันก็มีแต่เรื่อง พิงเริ่มสติแตกแล้วก็ร้องไห้ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะมีคนตายถึงสองคนในวันนี้ เธอที่พยายามจะเก็บความรู้สึกแล้วเข้มแข็งนี่มันคงจะมาสุดทางแล้ว พวกนั้นมันเล่นกันแรงมาก มันฆ่าคนตายแบบนี้มันกะจะให้เราอยู่กันไม่ได้ เอาผิดกับพวกมันก็ยังไม่ได้ คุณอาไทเกอร์พูดขึ้นมาก่อนจะลูบหัวของลูกสาวตัวเองที่ตอนนี้ยังช็อกจากภาพเลือดและคนตาย มันเป็นความผิดของผมเองครับ ผมตกใจเสียงปืนจะทิ้งงานมา ใช่อยากพูดแต่พูดยังไม่ทันจบพี่ชายของผมก็ตบเข้าให้จนหน้าสะเทือน ผมไม่ได้ช่วยเพราะเรื่องนี้มันเองผิดจริงเพราะมันประมาทถึงได้มีคนตาย ถ้าเป็นที่ไล่ มึงอาจจะต้องโดนทำโทษหรืออาจจะต้องพิจารณาว่าอะไรสำคัญ ความประมาทของมึงครั้งนี้ทำให้เจ้านายของมึงนั้นเป็นแพะ เสียงคำรามดังก้องของพี่มูลที่เต็มไปด้วยความโกรธมันทำให้ชัยทำได้แค่ก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด แกก็รู้ว่าฉันไม่ชอบให้ปัญหามันต้องเกิดถึงได้ให้แกเฝ้าไอ้ต้นเอาไว้ ศพเอาไปฝังแล้วใช่ไหมแกฝังลึกแค่ไหน ผมถามชัยออกไปดังๆ ให้ได้ยินกันทั่วห้องนั่นแหละ ฝังแล้วครับอยู่ที่สวนที่เรายังสร้างไม่เสร็จน่าจะลึกมากพอที่เราจะเทซีเมนต์ทำทางในวันพรุ่งนี้ได้อย่างเนียนๆนะครับ ไอ้ชัยตอบออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย ทำไม ทำไมกัน ว่าหนูเชิญต้นมา ต้นถึงได้เจออะไรร้ายๆพอหนูพี่ตะวันถึงได้เจอแต่เรื่องร้ายๆจริงๆแล้วหนูอาจจะเป็นตัวซวยก็ได้ พิงยังคงร้องไห้รู้สึกผิดที่พาต้นมาตายผมอยากจะปลอบเธอนะแต่ตอนนี้มันคงจะยังไม่สมควร ได้แต่พูดให้เธอรู้สึกดีขึ้น ต้นเก็บความลับเอาไว้เยอะ ต่อให้อยู่ที่ไหนมันก็ตายอยู่ดี เลิกคิดมากก่อน โทษตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ไม่ใช่ทำอยู่ตลอดเวลา หาทางแก้ปัญหาก่อน พวกมันอาจจะรู้แล้วว่าต้นตาย พรุ่งนี้เย็นนี้ เร็วๆนี้ ตำรวจจะต้องมาแน่ ผมเองก็คงจะต้องเตรียมตัวกับการแสดงละครบทใหญ่ครั้งนี้ ท่านประธานจะให้ผมทำอะไรต่อไหมครับ แกไปจัดการเอาชุดที่เปื้อนเลือดนี่ออกนะ จัดการเอาฟูกและผ้าห่มทุกอย่างไปเผาทิ้งให้หมด พวกตำรวจจะต้องตรวจหาปฏิกิริยาลูมินอลแน่ พื้นให้แม่บ้านถูด้วยน้ำยาอย่างดีหลายๆรอบอ้ออย่าใช้น้ำยาฟอกขาวนะ มันจะทิ้งกลิ่นเอาไว้ ส่วนตัวฉันเองจะต้องเตรียมตอบคำถามตำรวจ ทุกคนครับ ตำรวจจะถามอะไร ก็ตอบไปตามความจริงได้เลย ผมเองก็จะเตรียมตัว ผมได้แค่ขยับยิ้มมุมปากเบาๆ แล้วทิ้งทุกคนเอาไว้ให้อยู่ในห้องนั้น ไอ้ชัยเดินตามผมออกมา แล้วไปทำตามที่ผมสั่ง เสียงเรียกประชุมพวกช่างและคนงานเริ่มขึ้น สงสารต้นนะ แต่มันดันเลือกคบคนผิด แต่ถ้ามันรักกันดีกับผิง ผมเองก็จะถอยให้เหมือนกัน ผมที่กำลังเดินเข้าไปในลิฟต์ แต่กลับถูกผิงเดินมาปาดหน้า เหมือนจะพูดอะไร ผมก็เลยดึงมือของเธอเข้ามาในลิฟต์ด้วยเลย ผมให้สิทธิ์เธอเป็นคนพูดก่อน
หนีไปเมืองนอกกับฉันนะคะ หนีไปเมืองนอกกับฉันไหม ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากให้พี่ตะวันโดนจับอ่ะ
คนตัวเล็กกอดผมเอาไว้แน่นพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟาย ใบหน้าที่ถูกับอกของผมไปมา น้ำหูน้ำตามาเต็ม ถ้าเป็นคนอื่นผมคงจะให้คนลากออกไปจากโรงแรมแล้วเพราะสกปรก แต่นี่ นี่เธอร้องไห้เพราะห่วงผมมากเลยนะ ไม่ต้องร้อง ฉันจะไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เงียบสิ ฮึบ ฮึบก่อน เดี๋ยวไม่น่ารักนะ ผมปาดน้ำตาที่ตาของเธอที่เอ่อล้น ผมไม่รู้ว่าใครไปพูดอะไรให้เธอฟัง แต่ผมคิดว่าพ่อของเธอน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะไม่เป็นอะไร
ฉัน ฉันไม่เอา ไม่เอา
โอ้ยบทจะงองแงก็งองแงเก่ง แต่ตัวแค่นี้จะพาผมหนีเลยเหรอ นี่ จะพาฉันหนีเปลี่ยนเป็นเอาพ่อมาขอฉันดีกว่า ค่าตัวฉันไม่แพง <laughs> ผมหัวเราะออกมาเพราะท่าทีของเธอมันน่ารักจริงๆ แต่การหัวเราะของผมได้กำปั้นเล็กๆเป็นการตอบแทน แม่ของเธอนั้นสูงไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ลูกสาวเนี่ยน่าจะสูงกว่าแม่นิดนึง สักหนึ่งร้อยหกสิบห้าละมั้ง คิดจะตีกับผมเนี่ยยังเร็วไปอีกสิบปี ผมร่วมมือเล็กๆเอาไว้
อย่ามาพูดเล่นในเวลาแบบนี้ได้ไหม ถึงพี่จะไม่ผิดแต่พวกนั้นมันจัดฉากให้พี่ผิดเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้ง พี่อาจจะแก้สถานการณ์ได้ แต่นี่มีคนตายเลยนะพี่ตะวัน อย่าทำเป็นเล่นได้ไหมคะ
ดวงตากลมโตเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาทำให้ผมต้องปาดน้ำตาให้เธออีกครั้งมันประจวบเหมาะกับเสียงดังติ้งของประตูลิฟต์ที่เตือนว่าเราถึงชั้นที่หมายแล้วผมเดินนำคนตัวเล็กออกมาจากลิฟต์โดยมีผิง วิ่งตามมาติดๆฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะทำไมฉันต้องหนีด้วย ทำไมฉันต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวมีฉันเธอจะไม่ต้องกลัวอะไรเลย กลัวแค่ฉันก็พอแล้วผมดึงร่างที่เอาแต่วิ่งตามเข้ามาในห้อง เธอควรจะไม่ต้องกลัวด้วยซ้ำเพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ชายผมยิงคนตายยังไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมต้องหนีหรือไง <laughs> แล้วต้องหนีไปต่างประเทศเนี่ยคิดว่างานของผมอยู่ที่นี่แล้วผมจะทำงานยังไง คิดอะไรอยู่นะ
พี่ชายของพี่ตะวันน่ากลัวมากเลยนะคะ ต่างจากพี่ตะวันลิบลับเลยเขาอยู่ในห้องประชุมเมื่อกี้ฉันกลัวมากเลยนะแต่ป้าฉันสอนว่า คนที่คิดอะไรก็พูดออกมาไม่น่ากลัวเท่าคนที่ไม่ยอมพูดอะไรเลย พี่จะไม่พูดอะไรในใจ ให้ฉันฟังหน่อยเลยเหรอ พี่คิดอะไร พี่กำลังจะทำอะไร อย่าทำให้ฉันกังวลและห่วงพี่แบบนี้เลยนะ
ตาใสมองมาที่ผมอย่างออดอ้อน เฮ้ยจะให้ผมบอกเธอยังไง บอกว่าไม่ต้องห่วงก็ยังห่วงอยู่แบบนี้มันแปลว่าเธอไม่เชื่อฟังผมใช่ไหมไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดเลยสักนิดคืนนี้นอนกับฉันนะ
ป้าก็อยู่นะคะ ป้ายังโกรธที่พี่ไม่ใส่ถุงอ่ะ
ในเกาะแบบนี้จะไปหาซื้อที่ไหนเล่าฉันไม่ใช่โรงงานผลิตนะที่จะมีเยอะแยะ แต่เพราะว่าฉันไม่มีเธอเลยมั่นใจได้ว่าฉันไม่ใช่พวกจิ้มไข่มั่วซั่ว เพราะฉันจะทำแค่กับเธอเข้าใจไหม ผมงับเข้าที่ใบหูเล็กๆที่พยายามจะผลักผมออก
เครียดเหรอคะ
สีหน้าเป็นกังวลมองห่วงผมอีกแล้ว เธอคิดว่าฉันกินเธอเพราะว่าฉันเครียดอย่างเดียวหรือไง คิดอะไรอยู่งี่เง่าจังเลยนะบทจะซื่อบื้อก็ซื่อบื้อจนน่ารักเลย
ก็พี่บอกฉันว่าฉันคลายเครียดได้อะ
เธอคิดว่าฉันทำกับเธอแค่ตอนเครียดเหรอหึงก็ทำหวงก็ทำรักก็ทำเธอน่ารักฉันก็ต้องทำแล้วตอนนี้เธอก็น่ารักมากสำหรับฉัน ผมไม่ได้จะทำอะไรเธอจริงๆนะผมแค่ชอบแกล้งเธอนะ ผมว่าเธอตอนนี้ไม่ได้หาดูง่ายๆ
คนบ้าอย่าแกล้งฉันสิคะ
เรากำลังวางแผนจับผู้ร้ายตัวจริงส่งให้ตำรวจเธอคิดว่าทำไมต้นถึงโดนฆ่าปาดคอในโรงแรมที่ไม่มีคนรู้จักเลย ทำไมฉันต้องให้ชัยเฝ้าต้นเอาไว้เพราะคนที่ชื่อดีนทำพลาดไง ยังไงพวกมันก็ต้องมาเก็บซ้ำฉันไม่ใช่คนเก่งอะไรไม่ใช่ยอดมนุษย์ ฉันไม่สามารถทำทุกอย่างได้ในเวลาเดียวแต่เมื่อพวกมันสนใจที่ตัวฉันชัยจะทำงานสบายขึ้น
ฮะพี่จะบอกว่าคนร้ายคือคนในเหรอคะ ฉันไว้ใจทุกคนฉันไม่สงสัยใครเลยแล้วพี่สงสัยใคร
ไม่รู้เลยห้องพยาบาลไม่มีกล้องวงจรปิดระหว่างทางเดินก็ไม่มีใครผิดสังเกตนอกจากไอ้ชัยแอบจับก้นเมียไปหนึ่งทีตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เหมือนคุณอาไทเกอร์จะมองออกยอมเล่นตามน้ำตอนที่อยู่ในห้องประชุมเรื่องนี้มันวุ่นวายมันเล่นงานเราทางตรงไม่ได้ต้องเป็นคนในที่แจ้งแน่ๆคนร้ายจะทำอะไรก็กลัวจะมีคนจับตามองเลยไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันโจ่งแจ้ง
หนูรู้แล้วใครวนเวียนใกล้ศพคนนั้นคือคนร้ายพี่เลยตะโกนดังๆบอกว่าศพอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ
เก่งมากเก่งมาก
แล้วถ้ามันไม่มาล่ะคะ มันฆ่าแล้วจบเลยจะทำยังไง
สีหน้าสงสัยของผิงมันดูตลกมากแต่ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะมาแต่คิดเอาไว้ว่ามันจะต้องมาเพราะในเวลานั้นมีคนตายถึงสองคนแต่มีการฝังศพแค่คนเดียวถ้าศพนั้นเป็นต้นก็คือจบแต่ถ้าไม่ใช่ คนร้ายที่โดนเห็นหน้าอยู่ไม่สุขแน่ หนูน้อยรอดูไปเถอะเพราะเรือที่จะออกจากฝั่งมักจะมีอะไรเสมอ ผมส่งยิ้มให้กับสาวน้อยก่อนที่จะก้มหอมแก้มเธอเบาๆผมเองก็มีสิ่งที่ต้องหานั่นก็คือ ทำให้ความต้องการของพวกมันเป็นจริงยังไงล่ะ
อีกด้านกลางดึกคืนนั้นเอง
นี่ ถามหน่อยสิฝังศพคนที่ชื่อต้นอะไรนั่นไปแล้วจริงเหรอหรือเป็นผู้ชายที่โดนคุณจันฉายยิง
ชายฉกรรจ์ลำบึกถามพวกคนงานที่ตอนนี้กำลังดื่มสุราหลังเลิกงาน
ก็ไม่รู้ดิก็เห็นมีแต่เลือดแต่พวกผมไม่รู้หรอก
ทำตามคำสั่งนายก็เท่านั้นน่ะ แค่รู้ว่าเป็นผู้ชายคุณอยากรู้ก็ไปถามหัวหน้าชัยเอาดีกว่านะพวกเราไม่รู้หรอกนะพวกเราก็แค่คนงานน่ะ
เฮ้ยแต่ข้ารู้นะไอเด็กนั่นน่ะมันโดนปาดคอใช่ไหมล่ะมันนอนอยู่ในดินแล้วใช่ไหมวะ หรือไอ้ดีนวะ
คนงานที่กำลังเมาเริ่มพูดไม่รู้เรื่องมันทำให้ชายหนุ่มสับสนว่าคนที่ถูกฝังจริงๆคือใครกันแน่
มึงว่าใครปาดคอมันวะ เจ้านายหรือเปล่าเจ้านายรักเมียจะตายอาจจะเกลียดไอเด็กนั่นอะไรนั่นก็ได้ที่จะพาเมียเจ้านายหนี การคุยกันของพวกคนงานเริ่มทำให้ชายฉกรรจ์ที่กำลังร้อนใจรีบถามพวกคนงานทันทีเพราะคนพวกนี้เริ่มเมาแล้วพูดกันเรื่อยเปื่อยแล้วศพมันซ่อนอยู่ในสวนใช่ไหมแล้วแบบนี้ไม่กลัวตำรวจมาเจอเหรอ
ชายหนุ่มถามขึ้นมาแต่เขาต้องการจะได้จุดยืนยันที่แน่ชัดเพราะสวนของตะวันฉายนั้นใหญ่เหลือเกิน เฮ้ยไม่เจอหรอกเปลี่ยนที่แล้วเป็นที่ที่ไม่มีใครรู้แต่ข้ารู้นะ เพราะข้าเป็นคนไปฝังมาเองกับมือไอ้ต้นโอลิฟใหญ่นั่นไงต้นมะกอกราคาหลักหลายล้านน่ะตำรวจไม่กล้าสั่งขุดหรอกเขาอาจจะแค่ขุดเป็นพิธีก็เท่านั้นฮ่าว่าแต่มึงรู้อะไรไหมลูกพี่ชายบอกว่าคนในน่ะเป็นคนทำแน่ การสนทนาของพวกคนงานทำให้ชายหนุ่มเดินไปทางอื่นแล้วหลบเลี่ยงเข้าไปในสวน ด้านพัชชา พี่ตะวันไม่เครียดเรื่องที่ต้นโดนปาดคอเลยทำไมอ่ะคนตายเลยนะ พอเข้าใจว่าพี่ตะวันไม่ค่อยสนใจคนรอบข้าง แต่คนตายเลยนะ แถมฆ่าปาดคอแบบอุกอาจมาก ฉันเดินวนไปวนมาในห้องของครอบครัวเดินวนไปแล้วก็วนมาพยายามคิดว่าที่เรื่องมันเกิดขึ้น ซึ่งบ้านฉันก็ยังพูดคุยเรื่องกัญชาที่พี่ตะวันเผาว่าที่จู่ๆมันก็โผล่มาแสดงว่าตั้งใจจะมาใส่ความพี่ตะวันอยู่แล้วหรือยังไง หรือถ้าที่นี่เป็นที่พักยาจริง เจ้าของของยานั่นคงไม่เอาพี่ตะวันไว้แต่มันดันผิดแผนที่พี่ตะวันเผามันทิ้งเร็วถ้าปล่อยเอาไว้อีกสักสองวันต้องโดนตำรวจรวบพร้อมกับของกลางแน่ๆ <sighs> ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวทั้งนั้น ป๊าคะแล้วเราจะช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอคะ ฉันถามพ่อที่ตอนนี้ยังคงวิเคราะห์เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นวันนี้ป้าเห็นพี่เขายังชิวๆแกนั่นแหละที่ไม่เด็ดขาด มันไม่ได้แปลว่าพี่เขาจะไม่เด็ดขาดด้วยนะ ที่อยู่กับแกตอนนี้ก็ช่วยพี่เขาอยู่
ป๊า แสงอยู่นี่แล้วเจฟไปไหนผู้ถามขึ้นมาทำให้ฉันหาบอดี้การ์ดของตัวเองเออบอดี้การ์ดของฉันอยู่ไหนอะในตอนที่จับคนร้ายไม่ได้แบบนี้มันควรจะอยู่กับฉันสิ ฉันรู้สึกว่าตัวเองนึกอะไรออกเลยออกไปดูอะไรสักหน่อยไอ้ภูก็รีบวิ่งตามมาดักหน้าไว้ทันที
นี่รอดูก่อนฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้มากนักหรอกนะแกควรจะเข้าใจที่สุดอย่าออกไปทำตัวเองให้เป็นแพะ
แต่ถ้าฉันไม่ออกก็เป็นแพะครอบครัวยืนยันที่อยู่ไม่ได้เข้าใจมะเจฟเป็นคนของเรานะถ้าเจฟทำจริงเราซวยแน่ เพราะอะไรนะเหรอเพราะเจฟเป็นบอดี้การ์ดใหม่ที่ปารับมาทำงาน ความเชื่อใจที่เรามีให้ ฉันเองก็อยากจะมั่นใจว่าคนของฉันจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ ฉันส่งยิ้มให้คนเป็นน้องชายมันคือเรื่องจริงต่อให้ฉันจะอยู่ที่ไหนถ้าเจฟเป็นคนทำ หรือถ้าเจฟ เป็นคนของพวกนั้น ฉันซวยแน่ฉันส่งยิ้มให้คนเป็นน้องชาย
ถ้าอย่างนั้นก็เอาไอ้ภูไปด้วย
คำอนุญาตจากป้าทำให้เรารีบวิ่งไปที่ลิฟต์ เพื่อลงมาที่ชั้นล่าง คนงานที่เลิกงานกันหมดแล้วทำให้ที่โรงแรมดูเงียบ มีแต่พวกชาวบ้านที่มาพักพิง เพราะว่าบ้านของพวกเขาโดนเผา ฉันเลยต้องถามหาพี่ตะวันและบอดี้การ์ดของฉันไปในตัว
อ่าถ้าไอ้ผู้ชายตัวล่ำล่ำบึกบึกใช่ไหมล่ะครับ ผมเห็นมันเดินไปที่แคมป์คนงานนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งชี้ให้ฉันกับน้อง ไปที่แคมป์คนงาน แต่เมื่อฉันมาถึงแคมป์คนงานกลับไม่เจอใครแล้ว อะไรวะ มันไม่ปกติอย่างแรงเลย ฉันเดินกลับเข้ามาในโรงแรม ลางสังหรณ์ของฉันมันบอกว่าอย่าขี้เผือก แต่เวลาดึกดื่นแบบนี้แล้ว ทุกคนควรจะเข้านอน หรือไปไหนกันนะ ฉันหันไปมองหน้าน้องชายที่ตอนนี้ก็สงสัยเหมือนกัน ในระหว่างที่เราสงสัย แม่ของฟาริดาก็จูงมือเด็กน้อยมาหาฉันด้วยรอยยิ้ม อะไรกันผัวตายก็ยิ้มได้เหรอ คุณนายนี่นา คุณนายไปเถอะค่ะ ทุกคนเขารวมตัวกันอยู่ที่นั่นน่ะ รู้ไหมคะ เขามีตำรวจมาเยอะเลย เสียงใสแจ๋วของเด็กหญิงทำให้คนเป็นแม่ต้องรีบเอามือปิดปากเอาไว้
จับคนร้ายได้แล้วล่ะค่ะ ตำรวจมาเพื่อจับคนร้ายไป ขอบคุณนะคะคุณนาย ที่พาฉันออกมาจากขุมนรก ถ้านายไม่ทำก็คงเป็นฉันที่ต้องฆ่าผัวด้วยมือฉันเอง พวกเรา จะปิดปากเงียบเรื่องที่ไอ้ดีนมันตายนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ทุกคนที่นี่ยอมช่วยพี่ชาย ของพี่ตะวัน งั้นเหรอ อยากคุยเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านจัง อย่างน้อยก็ควรจะไปขอโทษเขา ฉันกับภูตัดสินใจเดินไปที่ลานกว้าง แต่ก็ไม่เจอ ไม่เจอใครเลย เจอแต่พวกชาวบ้านที่ยืนมุงดูกัน ไหนตำรวจ ไหนพี่ตะวัน ไม่เห็นจะมีเลย ฉันอาจจะกำลังพลาดอะไรไป ฉันลากแขนของน้องชายไปที่สวนลึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ ก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังโวยวาย เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่บอกว่า
ไม่ ไม่จริง ไม่ ต้นต้องไม่ตาย เพิ่งเจอกันครั้งสุดท้าย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง แม่คะ ถ้าหนูรู้ว่าต้นจะตาย หนูจะเอาต้นไปด้วย ไม่ควรปล่อยให้คนใจร้ายพวกนี้ ทำร้ายแบบนี้เลย และไอ้คนที่ฆ่า มันก็คงจะเป็นคนของเพื่อนรัก
ฉันเดินแทรกเข้าไปในที่ที่คนงานกำลังขุดดินกันอยู่ อีนี่มันน่าตบปากนัก
แกกล้ามาโยนความผิดให้ฉันเหรอ
ฉันจะเดินเข้าไปหาโรสเพื่อที่จะหาเรื่อง แต่กลับโดนตำรวจเข้ามาขวาง และเข้ามาจับตัวฉัน แต่พี่ตะวันกลับเข้ามาขวางเอาไว้
ผมจะพาเธอไปเอง ผมขอร้อง
ประโยคของพี่ตะวันทำให้ตำรวจยอมถอยออกไป
ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ บอดี้การ์ดของคุณได้รับสารภาพแล้วว่า ได้รับคำสั่งจากคุณให้ฆ่าผู้ตายทิ้ง เพราะผู้ตายไม่ยอมเลิกลา
เออฉฉันเนี่ยนะสั่งฆ่าคน โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแย่แล้วสิคะ
ตอนนี้ตำแหน่งแพะนั้นได้ส่งต่อสู่พิงแล้ว
แล้วแบบนี้
พี่ตะวันจะแก้เกมยังไง แล้วทางฝ่ายนั้นจะมาไม้ไหนอีก คุณผู้ฟัง คิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ